สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่1มิถุนายน 2567 เราเจอกันวันนี้ตรงกับวันที่ 24 พฤษภาคมคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาให้กับราศีที่ 9 แล้วก็คือราศีเมษนะครับหรือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึงวันที่ 13 พฤษภาคม ไม่ได้เป็นอันดับที่ 9 นะครับราศีเมษในกระปักนี้อยู่ในอันดับที่ 1/2 รองลงมาจากราศีที่ทำไปเมื่อวานนี้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อวานทำราศีกันไป ใหม่ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ก็เลยทำให้เสียงมันไม่ค่อยดังมันจะดังลำโพงข้างเดียวแต่คราวนี้ก็เลยกำลังรอใหม่อยู่ฮะรอไมค์ตัวใหม่อยู่ไมค์มันมีปัญหานิดนึงก็เลยต้องไปเอาไมค์ใหม่มาแต่ว่ายังสั่งยังมาไม่ถึงนะครับต้องรอสักพักหนึ่งแต่อันนี้ก็พอกล่อมแกล้มไปได้อยู่บ้างนะครับก็เสียงอาจจะมีเสียงแทรกเยอะเพราะว่าไมค์ตัวนี้ตัดเสียงรบกวนได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดกันกับคนราศีเมษนะครับที่ต้องบอกไว้ในหน้าเพจว่ามาช้าแต่มาแล้วไม่ธรรมดานะครับมาแล้วต้องให้ลุ้นเหมือนพระเอกต้องมาตอนท้ายลักษณะประมาณนี้ท่านใดที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมแบบ exclusive ตัวต่อตัวหมอกฤษณ์Surely รวมถึงอยากได้หมอพราหมณ์ไปทำพิธีบายศรีสู่ขวัญงานบวชงานแต่งหรือว่าตั้งศาลบวงสรวง รวมถึงการทำยกบ้านเสาเอกเสาโทติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามเบอร์หรือ ID Line ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ ผมบัณฑิตพราหมณ์กฤษณะจำปาพันธ์จากสำนักพราหมณ์เชตวันจังหวัดอุบลราชธานีร่ำเรียนศึกษามาครบถ้วนบริบูรณ์สมบูรณ์เพราะฉะนั้นรับประกันได้ว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามประเพณีโบราณทุกประการ เอาละครับเดี๋ยวมาเริ่มต้นกันกับคนที่เกิดในราศีเมษมหาเฮงอันดับที่ 1/2 รองจากราศีกันเมื่อวานนี้นะครับคนราศีเมษเนี่ยที่เป็นอันดับที่ 1/2 ก็โดยเพราะว่าเจ้าชะตาเนี่ยยังมีวิบากกรรมคุณยังต้องเจอกับบททดสอบอีกค่อนข้างที่จะมากถ้าเรื่องของการงานแน่นอนครับคุณกำลังโดนทดสอบอย่างหนักบางครั้งหาทางออกไม่ได้ปรึกษาใครก็ไม่ค่อยมีใครให้ความสนใจไม่ค่อยมีใครให้ความร่วมมือเกิดความรู้สึกอึดอัดในใจอยู่พอสมควรทีเดียว ยิ่งถ้าท่านใดที่อยู่ในกลุ่มงานราชการในช่วงปักนี้ระมัดระวังนิดหนึ่งบางครั้งอาจจะมีการตรวจสอบมีการดูในเรื่องของบัญชีที่มารายรับรายจ่ายทางด้านบัญชีหรือว่าการเงินอันนี้หนักพอสมควรทีเดียวถึงต้องอยู่ในอันดับที่ 1/2 ด้วยเพราะว่าการงานของคนราศีเมษในช่วงปักนี้ดูจะมีเรื่องให้อึดอัดพอสมควรทีเดียวยกเว้นคนที่อยู่ในกลุ่มงานอื่นที่นอกเหนือจากข้าราชการแต่ถ้าคนที่เป็นเจ้าของกิจการในรอบปักนี้ต้องเรียนเลยว่าคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกมินิมาร์ทซูเปอร์มาร์เก็ตอาหารการกินร้านเบเกอรี่หรือจะพวกร้านขายโชห่วยต่างๆรอบปักนี้คนราศีเมษไปได้ดีครับ รวมถึงคนที่ทำงานกับด้านการต่างประเทศหรือคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกขายประกันปั๊มน้ำมันต่างๆหรือคนที่ทำธุรกิจด้านอาหารการกินริมถนนหรือแหล่งพักรถต่างๆอันนี้ถือว่าโดดเด่นมาก คนที่เป็นพนักงานบริษัทห้างร้านทั่วๆไปนะครับในรอบปักนี้ดวงการงานของคุณเหมือนมีเรื่องให้กังวลใจมีเรื่องให้กลุ้มอยู่บ้างบางครั้งอาจจะโดนผู้ใหญ่เขาเหมือนกับว่าคอมเพลนมาอย่างโน้นอย่างนี้ทำให้เจ้าชะตาเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายกับงานที่ทำนี่แหละคือปัญหาแต่คนราศีเมษต้องใจเย็นๆในรอบปักนี้คุณอย่าเพิ่งเปลี่ยนงานหรืออย่าเพิ่งใจร้อนหุนหันพลันแล่น เพราะหากแม้นคุณหุนหันพลันแล่นเกินไปคุณไม่คิดหน้าคิดหลังกระทำการอะไรก็ตามลงไปโดยไม่ได้ยั้งคิดมันจะส่งผลเสียต่อคุณในระยะยาวเพราะฉะนั้นต้องอดทนนิดหนึ่งนะครับการงานแม้จะรู้สึกอึดอัดแต่พอหลังจากวันที่เอาง่ายๆว่าพอหลังจากสิ้นเดือนนี้ไปแล้วจริงๆแล้ววันที่เนี่ยมันก็คือวันที่28 29พอหลังจากผ่านวันที่28 29ไปแล้วคนราศีเมษจะค่อยๆหายใจหายคอได้ทั่วท้องมากยิ่งขึ้นผลการตรวจสอบออกมาหากคนที่รับราชการคุณทำงานโดยสุจริตโปร่งใสคุณจะไม่มีปัญหาแค่อาจจะเรียกไปเป็นพยานหรือเรียกตรวจสอบบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าท่านใดอยู่ในวงกรรมกงเกวียนของคนที่กังฉินกินนอกกินในทุจริตโน่นนี่นั่นคุณต้องระวังเพราะว่ามีแนวโน้มที่คุณจะถูกไต่สวนมีมูลแล้วก็ที่สำคัญอาจจะส่งฟ้องด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ หากมองเรื่องของอุปสรรคปัญหาคนราศีเมษในรอบฝั่งนี้เรื่องของการงานก็เห็นจะเป็นความรู้สึกอึดอัดเหนื่อยใจเหนื่อยกายบางครั้งเหมือนเราอยู่ในพงหนามยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บเวลาที่เรามีงานกำลังหนักๆงานกำลังเร่งๆหาคนช่วยไม่มีต้องทำโดยตัวของตัวเองบางทีจะหันหน้าไปพึ่งพาคนอื่นคนรอบข้างก็ดูเหมือนเขาเมินเฉยเสียเวลาที่คนอื่นมีมาปรึกษาเราเราให้คำปรึกษาได้หมดแต่พอเวลาคนราศีเมษมีปัญหาในช่วงปักนี้จะหันหน้าไปปรึกษาหารือใครดูเหมือนว่าเราเหมือนคนหัวเดียวกระเทียมลีบอย่าเพิ่งวิตกกังวลไปนะครับ27 28 ผ่านพ้นไปทุกอย่างก็จะค่อยๆคลี่คลายเหล่านี้จะเป็นอุปสรรคปัญหาหากมองเรื่องราวของความรักในรอบปักนี้ชาวราศีเมษมีเรื่องของรักซ้อนมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องถือเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะสู้ดียิ่งถ้าใครนะครับสมมุติเป็นภรรยาสามีแล้วกำลังตั้งท้องตั้งครรภ์พึงระมัดระวังเรื่องของรักซ้อนเพราะว่าเวลาช่วงที่ภรรยากำลังตั้งท้องตั้งครรภ์คุณสามีมักจะมีเรื่องของผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวพันเป็นอะไรที่มันเหมือนคล้ายๆกับประเพณีที่มันเป็นสืบทอดกันมานะครับเวลาที่ภรรยาตั้งท้องสามีก็ไม่วายที่จะไปมีคนอื่นลักษณะแบบนี้จะปรากฏขึ้นแต่ถามว่าจะเลิกกันไหมไม่เลิกครับอยู่ในช่วงเวลาสั้นๆอาจจะเป็นความหลงไปชั่วขณะหนึ่งหลังจากนั้นพอเขาได้ตื่นเขาก็จะวนกลับมาก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับคนที่เป็นโสดมีดวงที่จะได้เจอคนรักคู่ครองแต่อาจจะต้องระวังเรื่องของคนที่มาจีบบางทีเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วแต่ถ้าคนไหนที่เกิดราศีเมษแล้วคบหาอยู่กับคนต่างชาติอันนี้ถือว่าเด่นเลยเพราะดวงของคุณกำลังจะมีเกณฑ์เรื่องราวดีๆทั้งเรื่องของการงานเรื่องของการเงินเรื่องของการแต่งงานถือว่าโดดเด่นพอสมควร ลักษณะเป็นประมาณนี้เป็นอุปสรรคแบบเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับเหล่านี้เป็นเรื่องราวการงานของคนที่เกิดในราศีเมษคราวนี้เรามาว่ากันถึงไฮไลท์สำคัญก็คือเรื่องของการเงินอันนี้ต้องเรียนเลยนะครับว่าถ้าไม่มีปัญหาเกี่ยวกับพวกนี้ขึ้นมาราศีเมษนี่เป็นอันดับที่1/1เลยพอๆกันกับราศีกันเมื่อวานนี้เลยทีเดียว ด้วยเพราะดวงชะตาในรอบปักนี้เวลาเราจะไปทำธุรกรรมทางการเงินกู้แบงก์กู้ธนาคารมักจะประสบความสำเร็จแล้วรอไม่นานที่สำคัญเนี่ยคนราศีเมษบางท่านอาจจะกำลังอยากจะขายที่ขายทางไปบนบานศาลกล่าวก็บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เกิน3วัน7วันขายได้แบบมหัศจรรย์พันลึกเป็นแบบนี้ ใครที่กำลังอยากจะต่อเติมร้านอยากจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวมองหาแหล่งเงินกู้แหล่งเงินทุนเข้ามาหาถึงบ้านเลยคุณมีเครดิตทางการเงินดีทำอะไรมักประสบความสำเร็จมีเกณฑ์ที่จะลงทุนแล้วความสำเร็จจะตามมา เรื่องราวของการเงินถือว่าโดดเด่นแล้วก็บริบูรณ์ลงในทิศทางลงตัวอย่างบริบูรณ์สมบูรณ์ที่สุดเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษเนี่ยนะครับหากคุณกำลังปรารถนาหรือมุ่งหวังอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวในช่วงปักนี้เป็นต้นไป คุณสามารถทำได้แล้วทำได้ดีมากๆด้วยนะครับเงินในระบบถือว่ามาเต็มจัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยทีเดียวคราวนี้มาดูเงินนอกระบบที่ต้องบอกว่าเป็นเงินที่ได้จากการเสี่ยงโชคจากบุญกุศลบารมีที่เราเคยสั่งสมอบรมบำเพ็ญมา คนราศีเมษเป็นคนที่มีเนื้อนาบุญเยอะพอสมควรทีเดียวทั้งเรื่องของอดีตที่ผ่านมากระทั่งถึงปัจจุบันนี้คุณเป็นคนใจบุญชอบช่วยเหลือคนอื่นเข้าวัดทำบุญอยู่เสมอปล่อยนกปล่อยปลาตามวันเกิดหรือบางครั้งอาจจะหมั่นไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิอยู่เป็นหนึ่งนิดเหล่านี้จะเป็นตัวอุดหนุนค้ำชูดลบันดาลให้ชาวราศีเมษบริบูรณ์สมบูรณ์ถามผมว่าในรอบปักเนี้ยคนราศีเมษมีดวงถูกหวยถูกลอตเตอรี่เยอะไหมถ้ามองตามดวงผมมองว่าเปลี่ยนแปลง พลิกสถานการณ์ จากย่ำแย่ติดขัดมีปัญหาหนี้สินอีลุงตุงนางกลายเป็นคนที่หลุดพ้นภาระทั้งปวงเป็นเศรษฐีใหม่หายใจหายคอได้โล่งซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่สมบูรณ์บริบูรณ์ดังที่ตัวเองไม่เคยปรากฏมาก่อนลักษณะเป็นแบบนี้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะเป็นไปได้ก็คือต้องมีเรื่องของบุญกุศลเป็นพื้นฐานคอยเป็น support ดวงชะตาให้เพื่อที่จะให้เราเนี่ยก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ กรณีถ้าคนราศีเมษท่านใดรู้สึกว่าที่ผ่านมาการทำบุญสุนทานของเราเนี่ยน้อยมากๆอยากจะทำบุญเพิ่มเติมสักเล็กน้อยก่อนวันที่1มิถุนายนเนี่ยถึงจะไม่ถูกรางวัลใหญ่ๆก็เป็น3ตัวหน้า3ตัวท้ายหรือ3ตัวบน2ตัวล่างก็เอาหน้าก็แนะนำอย่างนี้นะครับในรอบปักนี้ร่วมบุญบริจาคปัจจัยกับมูลนิธิคนพิการตาบอดสำคัญมากก็คือคนตาบอดหรือในกรณีจะเสี่ยงโชคก็ซื้อกับคนตาบอดก็ได้ ทำบุญบำรุงค่าไฟตามวัดวาอารามต่างๆหรือสำนักสงฆ์ต่างๆก็ได้เช่นเดียวกันหรือจะบริจาคแผงโซลาร์เซลล์หลอดไฟหรือกระสายไฟถ่านไฟฉายกระบอกไฟฉายให้กับวัดวาอารามต่างๆก็ได้เช่นเดียวกัน รวมถึงทำบุญปล่อยปลาตามกำลังอายุอันนี้ถือว่าสำคัญพอสมควรหรือจะทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตโคบือ หรือจะทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้ หากอยากจะถวายสังฆทานในทางพุทธศาสนาชาวราศีเมษแนะนำทำบุญถวายสังฆทานพวกสังฆทานยาเป็นหลักจะดีมากๆหรือเราจะโอนเงินบริจาคกับโรงพยาบาลสงฆ์ซื้อเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์บำรุงโรงพยาบาลสงฆ์ซื้อหยูกซื้อยาให้พระสงฆ์ซื้อเตียงคนป่วยได้หมดนะครับหรือเราจะทำบุญกับมูลนิธิต่างๆซื้อโรงศพให้กับศพไม่มีญาติหรือบริจาคเกี่ยวกับรถฉุกเฉินรถที่ต้องการความสะดวกรวดเร็วหรือรถพยาบาลได้หมดนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นบุญกุศลที่จะหนุนนำให้คนราศีเมษเนี่ยสมบูรณ์บริบูรณ์ไปถึงฝั่งที่หวัง ไปถึงฝั่งที่ฝันไว้แน่นอนหรือหากเราไม่มีทุนพร้อมเรามีแต่พอกินพอใช้กำลังทรัพย์น้อยอยากจะทำบุญแบบไม่ต้องลงทุนอะไรมากก็ไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนา เท่านี้นะครับคือสิ่งที่คนราศีเมษทำแล้วจะบังเกิดผลบุญมหาศาลมากกว่าการทำบุญหลายร้อยเท่าด้วยคือแค่เราไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิถึงเจ้ากรรมนายเวรอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นลองทำดูนะครับ เมื่อคนราศีเมษทำบุญสุนทานแล้วอยากจะไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงชะตาโชคลาภการงานการเงินให้เฮงเฮงปังปังปังทำอย่างไร รอบปักนี้คนราศีเมษมีทิศมงคลนำโชคอยู่ด้วยกัน3ทิศก็คือทิศเหนือทิศใต้และก็ทิศตะวันตกท่านใดที่อยู่ใน3ทิศนี้สักการะกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในทิศทั้ง3ของเราได้เลย ในกรณีถ้าเราไม่ได้อยู่ใน3ทิศนี้ในช่วงปักนี้ชาวราศีเมษเน้นสายมูเป็นหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นขอพรโชคลาภกับองค์พ่อปู่ศรีสุโธย่าศรีประทุมมาหรือพ่อปู่อนันตนาคราชหรือจะเป็นองค์ปู่นิชปานนาคราชรวมถึงองค์ปู่นาคราชองค์ปู่นาคาย่านาคีต่างๆที่เราเคารพนับถือหรือว่าเลื่อมใสได้หมดนะครับรวมถึงองค์พ่อพระพิฆเนศหรือจะเป็นองค์ปู่เวสสุวรรณก็ได้เช่นเดียวกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ที่ผมเอ่ยมาจะเป็นเสมือนหนึ่งเครื่องช่วยให้คนราศีเมษสมบูรณ์บริบูรณ์ในเรื่องของการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เพราะฉะนั้นก่อนวันที่1มิถุนายนชาวราศีเมษต้องหาโอกาสไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเอ่ยมานี้นะครับแล้วมันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยราบรื่นดีขึ้นตามลำดับ เมื่อคนราศีเมษทำบุญสุนทานแล้วคราวนี้ก็มาดูกันซิว่าแล้วในวันที่1มิถุนายนเนี่ยกรณีอยากจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ทำแบบไหนอย่างไรนะครับดาวคู่มิตรเป็นยังไงเลขมงคลแบบไหนวันที่เวลาสถานที่เป็นอย่างไรตามมาครับ ชาวราศีเมษเนี่ยในช่วงปักนี้ดาวคู่มิตรจะเป็นผู้ชายร่างท้วมผิวเข้มเลยนะครับอายุ50ปีขึ้นคนนี้เป็นขาจรมาจากทางทิศตะวันออกเวลาจะเสี่ยงโชคกับแผงประจำคนราศีเมษก็ควรจะต้องดูผู้ชายที่มีลักษณะแบบนี้ แต่ไม่จำเป็นต้องมาจากทางทิศเหนือในกรณีเป็นแผงประจำแค่ดูคนขายวันที่เวลาและสถานที่เป็นหลักก็พอ เลขมงคลนำโชคคนราศีเมษมีอยู่ด้วยกัน5ตัวก็คือเลข1เลข3เลข4เลข8แล้วก็เลข9ชอบเลขไหนอย่างไรจัดไปได้เลยแต่ผมเน้นเรื่องของเลข1กับเลข3เป็นหลักนะครับในงวดนี้นะ วันที่24 25 29 30 31และวันที่1เป็นวันมหามงคลอุดมโชคเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่แล้วเนี่ยมักจะปังปังแน่นอน เวลา 9:09 น. 10:09 น. 14:09 น.เวลา 16:49 น.เวลา 19:49 น.และเวลา 19:19 น.นะครับคือมี2ช่วงก็คือ 19:19 น.และ 19:49 น.สะดวกช่วงไหนเวลาใดก็ลองจัดกันไปได้เลย สถานที่อันเป็นมงคลอุดมฤกษ์ในการจะเสี่ยงโชคของคนราศีเมษก็คือศูนย์ราชการทุกแห่งเลยนะครับหรือจะเป็นหน้าธนาคารหน้าแบงก์หน้าตู้ ATM ได้หมดหน้าห้างหรือหน้าร้านมินิมาร์ทร้านเซเว่นอีเลฟเว่นได้หมดนะครับหรือจะเป็นหน้าโรงพยาบาลหน้ากองสลากก็ได้รวมถึงเวลาเราเดินทางไปไหว้พระไปทำบุญแล้วแวะทานอาหารตามร้านอาหารริมทางต่างๆแหล่งของซื้อของฝากทั่วๆไปแวะทานอาหารแล้วมีคนขายอยู่ลักษณะแบบนี้ ชาวราศีเมษสามารถที่จะเสี่ยงโชคซื้อหวยได้เลยบางทีถ้าไม่ชอบเลขที่ผมให้ไปก็ให้คนขายหยิบจับให้แต่ติงแนะไว้นิดหนึ่งนะครับ ถ้าชาวราศีเมษเนี่ยเสี่ยงโชคกับคนพิการทางสายตาหรือว่าคนพิการตาบอดจะมีโชคค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆนะครับก็สุดแท้แต่ว่าดวงใครจะมากจะน้อยนะครับเป็นประมาณนี้ เหล่านี้เป็นการทำนายดวงชะตาแบบรวมๆกว้างๆให้กับท่านที่เกิดในราศีเมษมหาเฮงอันดับที่1/2ประจำวันที่1มิถุนายน2567กับผมหมอกฤษณ์Surely ก่อนจากกันไป อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยท่านใดที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมแบบ Exclusive ตัวต่อตัวก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามเบอร์หรือ ID Line ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ เอาละครับกับราศีเมษลากันไปแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับราศีที่10จะเป็นราศีอะไรเดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันวันนี้ลาไปแล้วมีความสุขมากๆสวัสดีครับ